เกิดเรื่องได้ครับท่านเปาอืมมันเรื่องหยังคือส่งตาตีมังกังเลียนคู่กันมาคืองูเรียนท่านเปาชายแดนของเขามีรถถังมาหลายคันครับอ๋อรถถัง คุยทั้งคือเจ้าพัดจะเศร้าเรียนสงกรานต์บ่ย่ามฝนล่ะนี่
โอ้ยท่านเปารถถังนี่พระอาจจะหมายถึงรถถังที่เป็นอาวุธ ว่าแม่นรถนิ้วรถแก่ถังน้ำบ้านเฮาเด้ครับท่านเปากรณีนี้มันเป็นข้อพิพาทระหว่างสองประเทศท่านเปาต้องใช้วิจารณญาณอย่างหลายในการเบิ่งแล้วก็ตัดสินใจท่านเปาคิดเห็นว่าจังใดแน่ครับ
โอ้ยเอารถถังมาบัดนี้มันก็ต้องคิดดีคิดว่าซื้อกับเฮาแจ้งจันเจ้าให้เอาปลัดขีกน้ำงานบุญบั้งไฟนั้นเหลาดีๆเอาไปเสียบหูปลายรถถังให้มันเรียบร้อยยิงออกมาปึ๊บมันก็สิระเบิดอยู่ข้างในพุ่นแต่ว่าทางนั้นคือเจ้าเตรียมอาวุธทั้งฟากฟ้ามันไหมครับท่านเปา
เอ่ออันนี้แหละครับท่านเปาเฮ็ดให้เฮาเสียเปรียบอาวุธเทิงฟ้านี่เฮาต้องป้องกันให้ดี
เฮาสิไปยากหยังทางกงสุลติดต่อไปทางยโสธรนั่นน่ะทุกค่ายบั้งไฟเอามาจุดอยู่หมองเดียวให้มันเบิดมันตกลงหลังคาทะลุพุ่นตัวน่ะหนึ่งบั้งกับหนึ่งหลังร้อยบั้งก็ร้อยหลังเอามาจากหมื่นบั้งมันสิบ่เบิดประเทศให้จันเจ้าไปติดต่อค่ายบั้งไฟดังๆไว้ให้มันเบิดตัวเตรียมพร้อม
มันแม่นอยู่บ่ครับท่านเปา ลังไข่หลวงหูบ่ดีมันสิบ่แตกใส่ตาบ่ครับท่านเปา
โอ้ยท่านกงสุลทั้งบ้านเฮาบ่อือแต่เนาะสิเป็นอาวุธเฮาต้องรู้จัก การประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดส่วนตัวมันมีอีหยังอีกอยู่บ่เฮาสิได้แก้เกม
เออท่านเปาได้ข่าวแว่วๆว่าทางนั้นคือเจ้าขุดหลุมเป็นบังเกอร์ยาวเป็นกิโลพุ่นเด้ครับลึกเป็นเมตรสองเมตรพุ่นครับท่านเปา
โอ้ยแก้ปัญหาสำนีหนึ่งท่านกงสุลส่งไม่หนอมก็มีเตี้ยนั่นไปนั่นน่ะไปสังเกตตั้งแต่ตอนเราหาเห็ดล่ะผู้อื่นเด็ดเอาได้เห็ดแต่เราโศกเป็นทางไปญาติตะมูได้กินน้ำก็ส่งเราไปเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์แล้วมักโศกให้เราโศกบังเกอร์ให้เฮาตัวมีเตี้ยอีกผู้หนึ่งอีปูดึงยาวกว่าแขนเราก็ยังขุดได้ภาษาบังเกอร์มีเรื่องยังรายงานบ่ล่ะนายพล
เอ่อท่านเปา ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเข้ามาได้ครับท่านเปาเราก็ได้ปะทะกันไปแล้ว ของเราไม่มีบาดเจ็บครับท่านเปาแต่ฝั่งนั้นรู้สึกว่าจะไปแล้วสองครับท่านเปา
นั่นตัวยอมคนเขาต้องยอมจนมือตายสันเขาต้องสู้ตัวถ้าสมมติอาวุธที่เขามีมันสู้เขาบ่ได้เขาก็มีวิธีการ สิเฮ็ดให้ประเทศเขาล่มจม
ฮะอันสมก็เป็นท่านเปาแห้งครับมีทางออกให้ประเทศของเฮาเสมอ เออท่านเปาถ้าสมมติว่าตั้งแต่ปลัดขิกไปตอกปลายรถถังแล้วก็พวกอันที่สิเอาบั้งไฟมาจุด รวมถึงเอาไม่เตี้ยก็ไม่หนอมมาขุด
อ่าไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกท่านกงสุลถ้าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันใช่บ่ได้ละท่านเปาเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงให้ ประเทศเขารอดแล้วประเทศเขาวุ่นวายครับมันบ่ได้ยากปานใดท่านนายพลท่านกงสุลแค่เขาส่งทีมบริหารประเทศเขาไปให้เขาน่ะ บ่โดนประเทศเขาก็เจ๊งแหลกกูว่า